สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็หลังจากที่หายหน้าหายตาไปโดนนะครับเนาะ บ่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปนะครับผมช่วงนี้ เนื่องจากว่าฝนก็ตกครับพี่น้อง โอ้ย พายุเข้าหลายลูกหลายครับพุ้นน่ะ ฝนตกแฮงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับบรรยากาศฝนตกรินนะครับ ปรอยๆ นะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วครับ วานนี้เห็นฟ้า เห็นตะเว็น เห็นแดดเนาะครับเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่านะครับผม หากินหาอยากเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวกนะครับผม หรือว่าภาษากลางเอิ้นว่าเห็ดโคนเนาะครับเนาะ ก็พอได้แกงอยู่ครับผม แต่ว่าก็สิบ่หลายนะครับ นี่ครับ โอ้ย ถ้าบ่เบิ่งดีๆ บ่เห็นเลยพี่น้องนี่ แม่นเบิดแล้วครับนี่แถวนี้ พุ้นละครับ หมู่หนึ่ง พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้ขายครับ กินอย่างเดียวครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ว่ามันออกอยู่ไสแน่นะครับ โอ้ บรรยากาศนะครับ ในป่าครับผม โอ้ พี่ก็แม่นครับ โอ้ ขออนุญาตกันนะครับพี่น้อง เอ้ย โอ้ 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 เมือน เมือน โอ้ โอ้ เกือบล้มครับ นี่นะครับผม แม่นเบิดแล้วครับแถวนี้ มันเป็นเห็ดปวกเขาดอเนาะพี่น้องเนาะ มันดอกดำๆ นะครับผม ภาษากลางก็เอิ้นเห็ดโคนนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าเห็ดโคนอิหยังนะครับ ตัวนี้ ครับ นี่ครับ อู้ แม่นเบิดแล้วครับแถวนี้ พอได้กินอยู่ครับ พอได้กิน เป็นจั่งใดครับพ่อแม่พี่น้องทางพุ้น ปีนี้เห็ดก็ออกหลายครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวย่างรอบๆ ก่อนครับ โอ้ ยุงหลายครับแถวนี้ เบิดแล้วบ่ น่าสิเบิดแล้วครับพี่น้องหมู่นี่ พี่ครับมาโผล่อยู่พี่ครับดอกหนึ่ง จูโรอยู่ครับดอกเดียว โอ้ทั้งรุมผลก็มีครับพี่น้อง โอ้มันออกยังสิตัวนี้ พี่ครับโอ้ใครอยู่ไกลโบเคียเนาะพี่ ทั้งรุมพี่แล้วครับแม่นเบิดแล้วครับพี่น้องแถวนี้ เดี๋ยวผมสิค่อยหาเบิ่งเนาะ ครับเดี๋ยวขออนุญาต เก็บเห็ดก่อนนะครับจะข้าวพี่น้องครับ โอ้ยถ่ายมือเดียวนะครับ อยากบ่เดี๋ยวเสียมมานำเอาแต่มีดมานะครับผม นี่ครับโอ้ย โอ้ย โอ้ย ขาเนาะ ดอกบ่ใหญ่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวครับเบิ่งก่อนโอ้บานเบิดแล้วครับถือฝน ต้องเบิ่งดีๆครับ ถ้ามันสั่นแล้วบ่เห็น มืดตื้อๆเลยครับเห็ดแนวนี้ จิ้มครับคอยจิ้มเอา นี่ ซ่อนไว้พี่น้องเห็นเขาขายอยู่ในตลาดนะครับผมหลายครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยแพงนะครับเดี๋ยวนี้ เห็ดมันออกหลายอะครับ โอ้ยนี่ก็เฒ่าเบิดเลยพี่น้อง โอ้ยุง ยุงหลายครับ คุณนะ เฒ่าได้ครับพี่น้องตายละ โอ้ยหักสับ โอ้ยุง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ เฮ็ด PCP หรอกครับพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาครับ ว่างๆหมดแล้วครับตอนนี้กำลังสิ ดัดเบอร์2อยู่ครับผม เอาตัว8มิลเนาะครับพี่น้อง ไปเฮ็ดเป็นเบอร์2เนาะครับเนาะ ก็ ถ้าเบิ่งผลงานนะครับผมว่ามัน สิดีปานใดนะครับผม โอ้ยม่วนนี่ไก่ ไก่คักๆม่วนนี่ โอ้ย โอ้ยเปื่อยละเน่าละเอาได้ดอกเดียวเอา พอหักไม้ โอ้ได้พอแกงมาเนาะ โอ้เกือบเหยียบครับดอกนี้ โอ้ ดอกพี่น้องตามซ่อนนะครับผม นี่นะครับ อีสานบ้านเฮานะครับเนาะ มือบ่อยากครับ คันหาเนาะ โอ้ย เห็ดบวบไปแล้วครับ มันบักทั่วบวบเนาะ โอ้ยจะเอาจังไดน้อนี่เนาะเอาขาดออกมาเลย โอ้ยุงกัดครับ ถ้ามันกระตุกกันยังกับขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะครับ สดๆครับมื้อนี้ เห็ดปวกเขาดอเห็ดปวกเขาดอครับ โอ้ยดอกนี้คือเฒ่าแท้ อู้ดอกนี้ยังตะกลาง เอา อิหยังน้อกินเนาะ แมงบ่งกือบ่ครับตัวนี้ พายุก็ เล็งลงมาเนาะพี่น้องช่วงนี้โอ้ยว่ามันน้ำสิบ่ท่วมเนาะครับ เดี๋ยวนี้น้ำกำลังขึ้นครับขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นแบบแห้งนะครับเนาะ ท่วมไร่ท่วมนานะครับ แต่ว่าก็ไคแน่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผม โอ้ยยุงหลายแท้เนาะ นะครับ ป่าละเมาะเนาะครับเนาะ ป่าละเมาะหน่อยๆนะครับ แถวเฮือนนี่แหละครับผม บ่แม่นอยู่ไกลดอก มาหาอยู่หากินนะครับ ยามนั่นก็พอได้ยิงกระรอกกระแตเนาะ บางก็มีนะครับ นกก็หลายครับแถวนี้ แต่ว่าอากาศแนวนี้ก็คือเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับผม ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ